เออร์ลิ่ง ฮาแลนด์ ศูนย์หน้าทรงพลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำสองสถิติใหม่ของจ้าตัว หลังยิงไป สี่สิบ ลูก ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เออร์ลิ่ง ฮาแลนด์ ของแมนเชสเตอร์ซิตี้จริงๆ แล้วได้สร้างชื่อเสียงในวงการฟุตบอล ด้วยความสามารถในการทำประตูที่น่าทึ่งของเขา การทำสถิติยิงครบ สี่สิบ ประตู ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เร็วที่สุดเพียง สามสิบห้า นัด และการเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ยิงได้ สี่สิบ ประตู ในรายการนี้ ด้วยอายุเพียง ยี่สิบสาม ปี หนึ่งร้อยสามสิบ วันนั้น ยืนยันถึงความสามารถและความเป็นนักเตะที่มีศักยภาพสูงของเขา สถิติเหล่านี้ไม่เพียงแต่บ่งบอกถึงความสามารถของฮาแลนด์เท่านั้น แต่ยังแสดงให้เห็นถึงการทำงานหนักและความมุ่งมั่นของเขาในการพัฒนาตัวเอง อย่างต่อเนื่อง ด้วยวัยที่ยังอายุน้อย ฮาแลนด์ยังมีเวลามากมายในอาชีพ การเล่นฟุตบอลของเขา และเขาดูเหมือนจะมีศักยภาพที่จะทำลายสถิติอีกมากมายในอนาคต การที่ฮาแลนด์ยังสามารถทำประตูได้ต่อเนื่องในทุกรายการ ทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและพรีเมียร์ลีก ยิ่งเป็นการยืนยันถึงคุณภาพของเขาเป็นนักเตะระดับโลกที่สามารถแข่งขันได้ในทุกระดับการแข่งขัน